เนื่องในวโรกาส 12 สิงหาคม วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมราชินี ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศร รามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร และก็เป็นสมเด็จพระบรมราชชนนี ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย ทรงค้นคว้าชุดออกแบบการแต่งกาย ซึ่งต่อมารู้จักกันในนามชุดไทยพระราชนิยม ทรงอนุรักษ์ป่า โดยมีพระราชดำรัสว่าพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ซึ่งก็เป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวทรงกั้นอ่างเก็บน้ำ ซึ่งจะกั้นป่า ทรงเสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรทั่วทิศ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้ครับ ตลอดระยะเวลากว่า 70 ปี ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงดำรงอิสริยยศสมเด็จพระบรมราชินีเคียงคู่ พระบาทสมเด็จ พระเจ้า พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนี ในพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาศิลปาชีพ ดูแลราษฎร มากว่าระยะเวลากว่า 70 ปี คนเป็นแม่ และครูของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รัก และเทิดทูนยิ่ง ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญ ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญของชนชาวไทย ตราบนานเท่านาน ขอบคุณครับ ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน ขอบคุณครับ